คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาคำหยาบคาย เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ปิดทีวีกินนมนอนได้ละไอ้สัตว์
เอาละครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮียหมีฟรีสปินนะครับผมนะอยู่ด้วยกันเช่นเดิมกับ Tiger Fortune Fortune Tiger นะเพื่อนๆนะเกมสล็อตเสืออ้วนฟันเหลืองจากค่าย PG นั่นเองนะครับผมนะ วันนี้ผมจะมาปั้นทุน500 บาทกันนะวันนี้มาสายงบน้อยทุนน้อยกันบ้างนะเพื่อนๆนะหลังจากที่แบบจัดหนักจัดเต็มมาหลายคลิปวิดีโอแล้วหลายวันเหลือเกินนะเพื่อนนะวันนี้ก็ขอแบบเอาใจสายทุนน้อยบ้างนะเพื่อนเผื่อใครจะแบบเผื่อเพื่อนๆอยากตามอะไรอย่างนี้นะ ก็จัดไปกันก่อนเลยที่เบ็ด5 บาทนะครับผม กดล้างซวยไปก่อน1 ทีไป กดล้างซวยไปเอ้ยเฮ้ย ฮัลโหล อะไรเนี่ย มาเฉยเลยนะ เอ้ย บาทเดียวล้างซวยแต่ยังไง งง What ผมขออึ้งก่อนนะเพื่อนแป๊บหนึ่งอะไรเนี่ย ฮัลโหล กดทีแรกมาเลยนะบาทเดียว ถอนได้เลยนะเพื่อน400เนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยเบ็ดบาทเดียวมาเฉย ก็ดูดิ ก็ดูเขามาดิ ไอ้เชี่ยมีไอ้ทองคำมาด้วยอะดูดิ โอ้โห ตกใจเลยนะ โอ้หรือว่า แต่ขออย่างเดียวขออย่ามาแค่นี้อ่ะ อะไรครับเนี่ย กดทีแรกมาแบบ แตกเลยนะ งงเหมือนกันนะ โอ้โหแล้วหลังจากนั้นล่ะครับผมนะเรามาลุ้นกันต่อเลยนะหลังจากที่เราจัดหนักจัดเต็มไปแล้วนะ ไอ้เหี้ยเอ้ยมาทีเผลอจัดๆเลยนะเพื่อนนะ โอ้โห ผมยังตกใจไม่หายเลยเนี่ยเพื่อน โอ้แล้วหลังจากนั้นมาเป็นยังไงหลังจากนั้นมาเป็นยังไงยังพอได้อยู่ ยังพอได้อยู่ ยังพอได้อยู่ว่ะ บอกเลยมีดีที่คลิกแรกเพื่อนๆวันนี้ เอ้ยวันนี้มาดีว่ะแต่มีดีที่คลิกแรกอะผมบอกเลยนะ หลังจากนั้นก็หายาวดูดิ อะไรเนี่ย อู้หู ตกใจนะเพื่อนผมยังอึ้งไม่หายเลยนะ ไอสัตว์เอ้ยเล่นกูทีเผลอจัด หลังจากนั้นเป็นยังไง หลังจากนั้นเป็นยังไงต่อ PG แม่งมาว่ะวันนี้ไอเสือแม่งมาว่ะมาแค่ไม้แรกอะหลังจากนั้นดูทรงยับเนี่ยดูดิ มาก่อนมาก่อนเอาไปหมดอะส้มก็เอา ส้มก็เอาหมดอะ โอ้ย ต้องเพิ่มแล้วป่ะ ต้องเป็น10 บาทแล้วป่ะ แตกดีขนาดนี้ต้อง10 บาทแล้ว เฮ้ยโอ้ยตกใจหมดนะนึกว่าจะเอาเข้าแล้วไง นึกว่าจะเอาเข้าแล้วไง หลังจากที่ทีเผลอไปหนึ่งทีตอนแรกอ่ะ ก็ไม่มาเลยนะ ตกใจไปดิกดล้างซวย แต่เผลอแตกเลยนะเพื่อนอะไรครับเนี่ยตกใจไปละ หลังจากนั้นแม่งหายยาวจริงว่ะเพื่อนๆเฮ้ยใครบอกเขาหายยาวเขากลับมาแล้ว เขากลับมาทวงบัลลังก์คืน เต็มจอ โอ้โห ไม่เต็มจอนะ มันเข้าแล้วมันไม่แตกให้ผมแล้วเมื่อกี้ <coughs> อย่าบอกนะว่ากลับมาเท่าทุนแล้วอ่ะ ไอเชี่ยรู้งี้ทีแรกน่าจะคลิกไปเลยนะเพื่อนนะไอเบ็ด200นั่นน่ะไอสัตว์เอ้ยมันค้างอยู่ไง ใครจะไปรู้อ่ะโด ถ้ารู้ที่กดไปแล้วนะว่ามันจะแตกขนาดนั้นนะกด200ขนาดเบ็ดบาทเดียวยังแตก400กว่าเพื่อนคิดเอาดิไอเชี่ยถ้ากู200นี่แม่งหมื่นกว่าชิบหายเลิกเล่นเลยกดทีเดียว กดโอ้ทองคำมาทองคำก็มา ทุนหลักร้อยทุนหลักร้อยวันนี้ทุนหลักร้อยเบาๆนะ ทุนหลักร้อยเบาๆไปนะขอแตกหนักสักทีเถอะ มันเงียบหายเหลือเกิน แตกหนักไปสักทีไอ้ส้มจี๊ดมาจี๊ดจ๊าดมาก่อน เหิมเกริมมันชักจะเหิมเกริมใส่ผมละวันเนี้ย แจกกันหน่อย จัดไปก่อน300 บาทนะ เอาไปก่อน300 บาทนะเพื่อนบวกมา300นะจัดไปอีกทีนึงเน้นๆแล้วกัน ขอเน้นๆอีกทีได้ไหม เราต้องเอาเทอร์โบออกเว้ย อึ๊บเนี่ยเป็นไงสับขาหลอกด้วยการเอาเทอร์โบออกนะเพื่อนๆสับขาหลอกด้วยการเอาเทอร์โบออกเป็นยังไงแล้ว ประทัดมาดิ เต็มแผงเต็มแผงทรงนี้ต้องเต็มแผงเท่านั้นน่ะ ทรงแบบนี้ต้องเต็มแผงเท่านั้นวู้จัดไปอีก500นะ จัดไปอีก500 บาท bet แค่10เท่านั้นนะเพื่อนบวกมาแล้วนะ บวกมาแล้วนะ bet 10เท่านั้น เลย bet 15อะไรไม่ได้มีไหม คนละครึ่งราคาดีวะ แล้วเมื่อไหร่มันจะรวยเพื่อนๆขึ้น20ไปเลยนะ ขึ้น20ไปเลย กดเอง เฮ้ยไม่เอาดีกว่า เอาอันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ50ทีแบบไม่เทอร์โบ สับขาหลอก กดเทอร์โบใส่หลอกอีกหนึ่งที กดเทอร์โบใส่หลอกไปก่อนนะ กดเทอร์โบใส่หลอกไปก่อนจังหวะนี้ต้องเอาเทอร์โบออกเพื่อนๆจังหวะนี้ต้องเอาเทอร์โบออก จังหวะนี้ต้องเอาเทอร์โบออก ยังไงจัดไปหนึ่งส่วนส้มนะ จัดไปอีกหนึ่งส่วนส้มนะ600 บาทจัดไปอีกหนึ่งส่วนส้ม ไปกันต่อ บวกมา 1,500 นะเพื่อน โอ้โหสวนส้มมา ขออีกสักทีขอโบนัสอีกสักที ขอโบนัสอีกสักทีให้ชื่นใจได้ป่ะ นะขอก็ให้ ขอก็ให้ว่ะเว้ยวันนี้มาว่ะไอเสือมาว่ะใจดีเกินนะเพื่อนๆไอเสือใจดีเกินตั้งแต่ทีแรกจัดไปอีก600 บาทนะ ทุน500 bet แค่ไม่เกิน20นะเพื่อน หยุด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 เรากลับไป bet 10ก็พอ ลงมาเหลือ10 บาทจัดไปอีก50ทีแบบเผลอๆ กดไอโบไปด้วย กดไอโบไปด้วยไง บวกมา 2,000 นะเพื่อนเป็นไงอะ ตามสูตรเลยนะสับขาหลอกสับขาหลอกนะ ลอง bet 10 บาทก็แตกดีเหมือนกันนะเนี่ยวันเนี้ย bet 10 บาทก็แตกดีเหมือนกันนะเพื่อนวันเนี้ยทำเป็นเล่นไปนะ ขอแบบเผลอๆเหมือนต้นคลิปอีกสักทีได้ปะ ขอแบบ ขอแบบเผลอๆเหมือนต้นคลิปแจกทองมาก่อนนะ ทองคำก็เอานะ ขอแบบต้นคลิปอะขอแบบล้างซวย ขอแบบล้างซวย โอ้ยกดหยุดไม่ทันนะถ้าหยุดที่ 2,500 เมื่อกี้สวยเลยนะเพื่อนแต่ไม่เป็นไรจัดไปต่อ เอาให้มันหมดนี่ไปเลยนะช่างมันเถอะ ไอเชี่ยแต่เมื่อกี้แม่งเลขสวยสัตว์2,500แล้วบวกมา2,000เน้นๆไง หมุนต่อก็ได้ทองหมุนต่อก็ได้ทองต่อไปจัดกันต่อนะ จัดกันต่อนะอีก9ที บวกมา2,000นะเพื่อนนะวันนี้นะ ยังไงก็2,000กว่าไปดิพอคำรัวๆท้ายคลิปว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยจะเลิกแล้วมันดีนะเมื่อกี้ผมกดไม่ติดอ่ะถ้าแม่งเลิกหมุนนี่แม่งเสียดายแย่เลยนะเพื่อน ดีนะจัดกันต่ออ่ะเว้ย ขออีกสักแถวไปไหนๆก็ทองมาขนาดนี้แล้วขออีกสักทีไป ขออีกสักทีไป ไอ้เขียวก็ได้จัดไปอิ่มนะ ก็วันนี้ก็แตกไปประมาณ 2,300 บาทนะเพื่อนนะเบ็ด10 บาทก็แตกดีนะ ทุน500เท่านั้นนะเพื่อนนะวันนี้เอาใจสายทุนน้อยนะครับเพื่อนๆนะเผื่อเป็นแนวทางใครจะเข้ามาซัดแบบผมนะ ใครที่อยากตามมาเล่นแต่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะครับผมก็ตามมาเล่นกันได้นะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ กลุ่มโบนัสไทม์นะเพื่อนนะ @หมี69นะ @mhde69 นะเพื่อนนะตามกันเข้ามาในกลุ่มได้นะตอนนี้ก็มีเพื่อนๆในกลุ่มกันแล้วนะครับผมแล้วแจกโบนัสไทม์อัปเดตกันให้เลยทุกอาทิตย์นะเพื่อนอยากแตกดีแบบผมนะก็เข้ามาจอยในกลุ่มก็ได้นะเพื่อนๆนะก็ฝากกันไว้ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับผมนะแล้วก็ฝากกันไว้ด้วยกับเฮียหมีฟรีสปิน V2 นะครับผมเล่นไก่ชนกันอยู่เลยอาจจะมี V3 อาจจะซุ่มทำอยู่นะเพื่อนๆนะก็ เดี๋ยวยังก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วครับผมนะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า